ครับทุกท่านครับ เรามาดูกันนะครับ เมื่อเราประกอบเครื่องยนต์เข้าไปนะครับเพลาข้อเหวี่ยงตัวนี้นะครับ ที่ผมไปทำการอัดแขนเพลาข้อเหวี่ยงมานะครับ ศูนย์ข้อเหวี่ยงจะตรงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ อาตอนนี้ยังไม่ได้ประกบแข็งลงไปนะครับสำหรับมีโอ หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ คันนี้นะครับที่ ทำการเปลี่ยนแขนข้อเหวี่ยง เพราะว่าแขนข้อเหวี่ยงได้รูดนะครับ อันเนื่องมาจากขัน เขาขันน็อตแน่นเกินไปทำให้ปลายเพลารูดแล้วเขาก็เชื่อมปลายเพลามานะครับ ก็เลยทำการเปลี่ยนแขนเพลาข้อเหวี่ยง นะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับ อาการประกบแข้งลงไปแล้วก็มาเช็คเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ว่าแขนเพลาข้อเหวี่ยงข้างซ้ายข้างขวามีการสะบัด หรือไม่นะครับอ่าเท่าที่ดูก็นะครับไม่มีอาการสะบัดแต่อย่างใดก็ถือว่าโอเคนะครับ จะให้นิ่งเลยก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าลูกปืนมันจะมีระยะฟรีระยะให้ตัวนะครับ ทุกท่านอาจจบเพียงเท่านี้ครับ